ต่อไปครับหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์ครับ พงศ์ประพัฒน์บัวล้ำเลิศ เอเทอร์โบ นครปฐม มีคนไม่มาเขาบอกมามาไม่ได้ติดงาน แต่จะฝากผมซื้อ PeppermintField
อ๋อเหรอ
บอกยอมยอมจ่าย
ค่าหิ้วอ่ะ
การที่ไม่มี
อ๋อไม่มีค่าหิ้วนะไม่ติด burn บอสติดอ่ะ
อืม
หรือสูตรเขา
ไม่แน่ใจ
อืม
บางคนชอบ burn ในคือแตะน้ำ บางคนชอบ burn แห้ง แล้วแต่
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ดึงสลักร่ม
อืม
มาดูครับหนึ่งห้าศูนย์ณัฐวุฒิกลิ่นหอมครับทำไว้ เก้าจุดหนึ่งสี่ศูนย์ มาดูคันนี้ Pro เอฟ ห้าสิบห้า ครับถ้าไฟ stage กระพริบไม่ปล่อยนะครับ ต้องให้เต็มดวง สี่ดวง
เอาละได้เรื่องละยกครับยกครับยกครับสเลครับสเลซ้ายถ้ากดต่อเนี่ยทามิยาเลยฮะ
เอาอีก โอ้โห
สเลครับ